นี่ค่ะ คุณพ่อค่ะ เดินตามหารถนะคะ แต่หาไม่เจอค่ะ แม่ต้องเรียก <laughs> เข้าไปช้อปปิ้งข้างในอ่ะโวมาร์ทนะคะ เดินไปเรื่อยค่ะ
ชิล
ชิวๆเออชิวๆค่ะ
เดินชิลมาก คนมันคนก็เยอะเลยนะฮาโลวีน
ฮะ นี่ค่ะ อันนี้ช่วงวันสุดท้ายนะคะ ที่มาคนจะมาช้อปปิ้งนะคะ อยู่นอกเมืองค่ะ
ฮาโลวีนนอกเมือง
คุณพ่อก็
เมืองคอสเวล
ได้ โอ้ ซื้ออะไรมาเนี่ย
ซื้อเบเกอร์มา
ซื้อเบเกอร์มานะคะ
เนี่ย
อะไรบ้างคะ
ก็ก็เห็นบอกอยากซื้อสลัดก็ซื้อสลัดมาซื้อผล้ไม้แอปเปิลมา
โอ ย เอาใจภรรยานะคะ น่ารักมากค่ะ
อยากกินขนมจีนอยากกินสลัด
ไหนดูซิเบอร์เกอร์ราคาเท่าไหร่คะคุณพ่อ ทำไมไม่บอกแม่ก่อน ไม่เห็นบอกแม่เลย
ราคาถูกยี่สิบเหรียญ
เท่าไหร่ ฮะ
ยี่สิบเหรียญ
ยี่สิบเหรียญอ๋อ
เพราะ ขนมปังไม่ต้องไปดาดขนมปัง
เมื่อกี้ขอ ขอ ขอถามหน่อยหน่อย เมื่อกี้เดินไปในเล่นหรือจริง
เบลอ <laughs> เบลอ
<laughs> แม่ แม่เรียกจิ๊กกิ้ว
<laughs>
ชอบว่าแม่ประจำค่ะว่าแม่หลง หลงบ้าง
ไม่กะว่าจะทิ้งแม่กับลูกไว้ที่นี่
<laughs> โอเค นี่ค่ะ บรรยากาศตอนกี่โมงนี่
น่าจะเที่ยงกว่าแล้ว
เที่ยงกว่านะคะ วันนี้เวลาเปลี่ยน เปลี่ยนขึ้นนะคะ ที่จริงถ้าเกิดว่า
เบเกอร์ เบเกอร์
ถ้าเกิดว่า
Why do we need a
เป็นเวลาใหม่ก็ประมาณเวลาเก่าก็ประมาณ สิบเอ็ดโมงค่ะ แต่ตอนนี้เที่ยงกว่าแล้วค่ะ อากาศเริ่มหนาว จะหนาว เริ่มหนาวเข้ามาก็เลย
ถ้วย ไอ้
ก็เลย
ถ้วยใหญ่ๆอ่ะที่วอลมาร์ทแพงๆ
เหรอ ไป Dollar General เดี๋ยวจะพาไปดู
จะไปร้านของแม่แล้วกัน
เออ <laughs> รักของแม่นะคะ อ่า และส่วนลูกชายสองคนนะคะ เวลี่สบายค่ะ ดูค่ะ คนเล็กค่ะ เซฮายหน่อยค่ะ ผู้พิง
อากาศดีมากวันนี้
นี่ค่ะ นั่งรอพ่อนะคะ รอพ่อเล่นผู้พัน เซฮายหน่อย
Hi.
สบายค่ะ คุณรอพ่ออยู่ในรถค่ะ นี่ก็เอารถเข็นก็ไปเก็บนะคะ บรรยากาศอันนี้มันก็อยู่นอกเมืองนะคะ ในเมืองมันก็แบบไม่โล่งอย่างนี้นะคะ ต้องเยอะกว่านี้เยอะถ้าในเมืองเนี่ย
ไปล้างรถขี้เกียจว่ะ
เออเออนี่ค่ะ ชิวๆสบายๆนะคะ
ก็จะไปกิน Whataburger Whataburger ก็กินแล้วอาทิตย์ที่แล้วนะ
โวมาร์ทโวมาร์ทใหญ่นะคะ
ให้มันกิน Wi-Fi วัน